ดีมากเลย โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูหนึ่งแล้วก็คุณครู
จูนอีกแล้วนะคะ
ค่ะวันนี้เราสองคนมาทำอะไรกันคะวันนี้
ค่ะ อาทิตย์นี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องหน่วยต้นไม้ของหนูนะคะ เด็กๆ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆมาแนะนำต้นไม้ภายในโรงเรียนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมของ ศูนย์เด็กเล็กของเราเลยนะคะตรงนี้ก็จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดมากเลยนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาดูต้นแรกกับคุณครูจูนได้เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็พาเด็กๆมาอยู่ในแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีต้นอะไรกันบ้างนะคะ เด็กๆ ค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือต้นพริกไทยนะคะ อันนี้เมล็ดมันจะอยู่แบบนี้นะคะ เด็กๆ อันนี้นะคะใช้แค่ผลได้อย่างเดียว ใช้ไปทำแกง คั่วหรือแกงพริกนะคะ เด็กๆ ค่ะ ต้นต่อไปนะคะ จะเป็นต้น อัญชันนะคะ อันนี้ใช้ได้แค่ดอกอัญชันอย่างเดียว จะพา ไปผสมกับสี ผสมกับอาหารก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นสีม่วงนะคะ เด็กๆ หรือจะพาไปกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ เด็กๆ ต้นต่อไปนะคะ ต้นมะละกอค่ะ เด็กๆ ต้นมะละกอนะคะ ก็จะมีผลนะคะ ใช้เป็นผลไม้หรือว่าจะเอาไป ทำกับข้าว ทำแกงหรือเอามากินเล่นก็ได้นะคะ เด็กๆ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นผักหวานนะคะ อันนี้เราสามารถนำไปเป็นผักทำกับข้าวนะคะ หรือจะเอาไปลวกกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ เด็กๆ
ค่ะเด็กๆและต้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นต้นพิกุลที่ด้านหลังคุณหนึ่งกับคุณครูจูนเลยนะคะต้นพิกุลนี้นะคะก็จะมีดอกพิกุลนะคะซึ่งเป็นสีขาวนวลนะคะเด็กๆนี่นะคะนี่คือดอกของพิกุลนะคะดอกพิกุลนี้นะคะเด็กๆก็สามารถพาไปทำกิจกรรมได้เลยนะคะ ค่ะลำต้นของดอกพิกุลนะคะเด็กๆสังเกตดูเห็นไหมคะก็จะมีลำต้นที่สีน้ำตาลนะคะปนกับสีเขียวนะคะมีเปลือกไม้นะคะแล้วก็มีลำต้นที่สูงใหญ่เลยใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวเด็กๆนะคะจะได้ แนะนำนะคะต้นไม้แถวๆบ้านเด็กๆด้วยนะคะให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอถ่ายนะคะลงในไลน์ห้องนะคะมาฝากคุณครูหนึ่งและคุณครูจูนด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคน
ลากันไปก่อนนะคะ เด็กๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ